สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวก้องพนมไพรนะครับ พี่น้องเอ้ยย่างหดต้นบักฮุงซุมื้อไกลไปไกลมาอ่าบักฮุงสองแถวนี่ครับพี่น้องนี่เบิ่งนี่ครับสองแถวนี่ปลูกไว้ข้างบ้านนี่ครับว่าแต่สังเกตพ้อว่ามันมีบักฮุงอยู่นี่สองสายพันธุ์ขันต่ำนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่าวก้องพนมไพรสิพาพี่น้องมาไขความลับบักฮุงต้นใดที่เป็นฮอนแลนด์บักฮุงต้นใดที่เป็นบักฮุงบ้านนะครับซ่อมเบิ่งมาโดนเติบนะพี่น้องนะมาเบิ่งใกล้ๆนี่คือบักฮุงบ้านเฮาบักฮุงบ้านมันจะเป็นลักษณะแบบหน่วยแบบนี้นะครับบักฮุงบ้านนี่บักฮุงบ้านเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งอีกต้นนึงข้างๆกันครับนี่บักฮุงฮอนแลนด์เลยครับนี่บักฮุงฮอนแลนด์จะเป็นหน่วยจะสิเป็นสีเรียวๆอ่าเรียวๆนี่ครับเรียวๆบัดทีนี้บ่าวก้องจะพามาไคลแม็กนะครับไคลแม็กสังเกตมาบาดนี้มาสังเกตเบิ่งความแตกต่างต้นนี้บอกได้เลยว่าเป็นฮอนแลนด์ครับพี่น้องต้นนี้ฮอนแลนด์เนี่ยอยู่คู่กันอยู่ข้างระหว่างบักฮุงบ้านกับบักฮุงฮอนแลนด์เอามาเฉลยพี่น้องสังเกตเด้อบักฮุงบ้านเฮานะครับตรงกลางใบนี่จะโล่งครับจะโล่งเด้อตรงกลางใบเดี๋ยวเราไปเบิ่งบักฮุงฮอนแลนด์บัดนี้นี่บักฮุงฮอนแลนด์ครับตรงกลางจะมีติ่งเส้นขึ้นมาครับนี่สังเกตตัวนี้จะเป็นเส้นขึ้นมานะครับพี่น้องนี่ตรงกลางตัวนี้เป็นบักฮุงบ้านนี่บักฮุงบ้านตรงกลางเส้นบ่มีบ่มีติ่งนี่ดูเบิ่งเอาหน่วยครับอ้อมป้อมต้นถัดไปจะเป็นบักฮุงบ้านแล้วครับผมเบิ่งไปแล้วบ่มีเส้นติ่งขึ้นมามาหมองนี้ครับพี่น้องนี่นี่ครับพี่น้องไปสังเกตเบิ่งบักฮุงอยู่บ้านพี่น้องเด้อนั่นจะมีติ่งขึ้นมากลางใบนั่นนี่นี่ครับโอ้ Amazing อีหลีบ่าวก้องค้นพบพันธุ์บักฮุงแล้ววิธีการคัดแยกพันธุ์บักฮุงแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งบักฮุงฮอลแลนด์อีกต้นใกล้ๆกันนี่สังเกตได้ง่ายเลยครับพี่น้องนั่นบักฮุงฮอลแลนด์จะมีติ่งขึ้นมาพาใบขึ้นมาเบิ่งลูกของเขาครับนี่ลักษณะของฮอลแลนด์จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นั่นติ่งผ่าใบขึ้นมา แต่ว่าบักฮุ่งบ้านบ่มี บ่มีติ่งผ่าใบขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ โล่งเลยนะครับ หดไปหดมานั่งซ่อมไปซ่อมมาเอ๊ะบักฮุ่งสองต้น สี่หาต้นมันเกิดใกล้กันมันคือมีทั้งฮอนแลนด์มีทั้งบักฮุ่งบ้าน เลยมาซ่อมเบิ่งใบนะพี่น้องนะโอ้ ได้ขอสังเกต ได้ขอเฉลยเลยครับพี่น้อง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระความรู้ เกี่ยวกับการ เบิ่งพันธุ์บักฮุ่งในขณะที่บ่ทันได้เกิด ลูกบ่ทันได้เกิดหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่สวนวนเกษตรพินแคน เกิดพอพอดีก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับ ให้พอเป็นความรู้ สำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืม ฝากให้กำลังใจบ่าวก้องพนมไพรเด้อครับเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ